กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ กราบครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องนักศึกษาทุกท่านค่ะ ค่ะ ชื่อเวียงทองนุ่นภักดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อปลา อายุ สี่สิบห้า ปี สิบเอ็ด เดือน สองวันค่ะ อ่า เป็นผู้ควบคุมสวนป่านาบุญหนึ่ง จังหวัดมุกดาหารค่ะ เป็นนักศึกษาวิชชาราม เจ็ด ปี นักศึกษาวชช รุ่นสาม และประกาศนียบัตร หก เดือนค่ะ วันนี้จะมาขอส่งการบ้านนะคะ เรื่องแรกค่ะ เรื่องแรกจะมาขอรายงานว่าเมื่อเช้าได้ได้ไปส่งเมล็ดพันธุ์ดอกชมจันทร์นะคะ ไปทางภูผาฟ้าน้ำแล้วนะคะ แล้วก็ได้แบ่งปัน ญาติธรรมอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่จังหวัดชัยนาทค่ะ ก็มีความยินดีที่จะแบ่งปันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เมล็ดพันธุ์ดอกชมจันทร์ก็ยังพอมีเหลือแบ่งปันแต่ไม่มากเท่าไหร่นะคะ ถ้า ญาติธรรมทุกท่านท่านใดที่สนใจจะเอาไปปลูกนะคะ เพื่อเป็นสมุนไพรนะคะ เป็นยาระบายได้ด้วยนะคะ ก็เอาศีลมาแลกนะคะ เรื่องที่หนึ่งค่ะ เรื่องที่สองก็คือนะคะ หนูได้เข้า ไปสั่งโรงปุ๋ยพลังชีวิตนะคะ ตามโครงการ ของ พลังบุญพลังโรงปุ๋ยพลังชีวิตของ ของชาวอโศกนะคะ ก็ ไม่ทราบว่าเป็นวิบากดีด้วยแหละค่ะ เพราะว่า พอพี่ออนแชร์โครงการนี้มา แล้วก็พ่อบ้านก็ได้มีโอกาสฟัง ฟังธรรมจากพ่อครูจากสมณะอยู่แล้วค่ะ ท่านก็เลยสนใจก็รีบสั่งปุ๋ยค่ะ วันนี้เขาก็มาส่งปุ๋ยสิบกระสอบนะคะ ปุ๋ยงอกงามค่ะ ปุ๋ยชีวภาพ ชนิดเม็ดนะคะ กระสอบละห้าสิบกิโลกรัม อ่า อ่า ก็คือพอพอญาติธรรมคนอื่นจะให้เราช่วยสั่งให้ปรากฏว่าค่าขนส่งมันขึ้นราคาอย่างมากเลยค่ะ ขึ้นเป็น แปดพัน บาทอะค่ะคุณรู้ แต่สำหรับหนูสั่งมารอบเมื่อกี้เนี่ยเขามาส่งเมื่อเช้าเนี่ย ค่าจัดส่งแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แต่พอคนอื่นจะไปสั่งแล้วให้เราสั่งให้พ่อบ้านเข้าไปดูปรากฏว่าเขาเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน เปลี่ยนเรทในการจัดส่งแพงมากเลยค่ะ เขาก็เลย ก็เลยไม่คุ้มก็เลยไม่ได้สั่ง ก็เลยคุยกันกับพ่อบ้านว่าเห็นไหมว่าเราว่าเราน่ะ เราบำเพ็ญดีศีลดีเราก็มีวิบากดีช่วยเราได้ซื้อปุ๋ยที่ราคาถูกค่ะก็รู้อันนี้เป็นเรื่องที่สองที่มารายงานสภาวธรรมว่าเราเอ่อเราก็เลยมีความยินดีเบิกบาน แต่ว่าเราก็บอกญาติธรรมท่านนั้นนะคะ ว่าจะให้สั่งให้ไหมแต่ค่าจัดส่งมันแพงกว่านี้เยอะ ก็เลยบอกพ่อบอกว่าเอออย่างนั้นก็เอาไว้ก่อนนี้ค่ะเขาก็เลยไม่ได้สั่งนะคะ ส่วนเรื่องที่สามก็คือเมื่อเช้านี้เลยค่ะครูรู้เป็นสภาวธรรมก็คือ ได้เข้าไปฟังพุทธชนะทุกข์ของ เมื่อเช้าที่ภาคอีสานใช่ไหมคะหรือภาคอะไรก็แล้วแต่ที่เขาฟังเมื่อเช้าค่ะ หนูก็มีสภาวะก็คือฟังพี่น้องนะคะฟังครูรู้เอ ครูรู้ชุนแล้วก็พี่น้องทุกท่านรายงานแล้วก็บอกว่าเขียนไปแล้วได้เยอะแล้วส่งไปแล้วก็เลยกลับมามองที่ตัวเองอะค่ะว่า เราเนี่ยตั้งแต่เราเราทราบโครงการในการเขียนพุทธชนะทุกข์แล้ว เอ่อเราก็มีความยินดีที่จะเข้าร่วมโครงการเพื่อจะแบ่งปันและก็บำเพ็ญค่ะ แต่ว่าเราไม่ลงมือสักทีค่ะคุณรู้มันก็มีแต่รอเชื่อกิเลสอยู่นั่นแหละรอก่อนรอพี่น้องส่งไปก่อนรอดูต้นรอดูเขาก่อน เขาจะทำอย่างไรยังไงก็รออย่างนั้นนะคะตามกิเลส แต่พอเมื่อเช้าเนี่ยมัน มันไม่รอแล้วค่ะพอฟังพี่น้องฟังคุณรู้พูดแล้วมันมันสวนกิเลสไปแล้วว่า โอ้จะรอทำไมเนาะในเมื่อเรามีเรื่องราวเยอะแยะมากมายในชีวิตที่จะแบ่งปันให้ผู้คนที่เขา ได้ประโยชน์จากชีวิตเราตั้งเยอะแยะ มันก็เลยฟังคุณรู้ไปก็ จับปากกาเขียนไปอะค่ะเขียนไปเรื่อยมันก็เลย เอ่อเขียนได้ประมาณหนึ่งสองสาม สามหน้าครึ่งอะค่ะคุณรู้ พอเขียนไปเขียนไปมันมันเหมือนกับ ตอนแรกมันก็วกไปวนมาสุดท้ายมัน มันก็คิดว่าสิ่งที่เราเขียนไปเนี่ยมันคงมันเป็นประโยชน์ต่อผู้คนเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะคนที่กำลังเจ็บป่วยแล้วก็ทุกข์ใจทุกข์ใจเป็นอย่างแสนสาหัส มันก็เลยมีความภูมิใจที่เขียนแม้จะดีไม่ดี อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะคุณรู้มันก็อยากให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์ สุดท้ายหนูก็เขียนว่าขออนุญาตอ่านมันอ่า ช่วงสุดท้ายค่ะวรรคสุดท้ายคร่าวๆว่า ท้ายที่สุดชีวิตของข้าพเจ้าที่เคยทุกข์ แสนสาหัสทั้งทางกายใจ บัดนี้กลับมาผาสุก มีใจไร้ทุกข์ ได้ตามธรรมะที่อาจารย์หมอเขียว พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ได้เคยกล่าวไว้ว่า ชีวิตทุกชีวิต ล้วนกำลังเดินทางสู่ความตายด้วยกันทั้งนั้น แต่หนทางที่กำลังเดินไปต่างหาก ที่สำคัญที่สุดว่าแต่ละคน เดินไปทางไหนจะเดินทางไปทางพ้นทุกข์หรือเดินทางไปหากองทุกข์ ส่วนชีวิตของข้าพเจ้าได้เลือกแล้วว่าจะเดินทางตามทางพุทธะ ทางพ้นทุกข์ ตามพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ท่านอาจารย์หมอเขียวและพี่น้องหมู่มิตรดีจิตอาสาทุกท่านที่ช่วยส่งพลังบุญกุศลมาให้ข้าพเจ้ามีกำลังปฏิบัติธรรม เพื่อ ทางเดินไปสู่ผลการพ้นทุกข์ต่อไปกราบขออนุมาอนุโมทนาสาธุค่ะ อันนี้ขอส่งการบ้านค่ะคุณรู้ค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนาค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เห็นไหมคะ พอตั้งใจ พอตั้งใจลงมือทำเขียนได้ตั้งสามหน้ากว่าเนี่ยนะคะ ค่ะ เชิญออนค่ะ